ครับวันนี้ก็ ถือว่าเป็นโชคดีนะครับได้เดินทางมาหาครู ที่อำเภอแม่แตงเชียงใหม่นะครับ ซึ่งเป็นสวนปันปันของพี่โจน จันไดนะครับ จริงๆคือท่านเป็นอาจารย์ของพวกเราเป็นครูที่พาพวกเรากลับมาจาก การไปทัวร์ นรกนะครับ <laughs> แล้วก็ท่านไปพากลับมาแล้วก็ได้เข้าใจชีวิตแล้วก็ได้เห็นว่า ชีวิตเนี่ยมันเป็นเรื่องง่ายๆแล้วก็ มันคือมันสามารถใช้ให้มีออกแบบตัวเองได้มีอิสระได้นะครับ แล้ววันนี้ก็เดินทางมาหาครู2 ปีกว่า3 ปีนะครับซีวิกไม่ได้ไอโควิดไม่ได้มา แล้วก็อยากจะ มาถามครูว่าคือตอนนี้ที่แถวบ้านนะครับมันมีปัญหาก็คือเกษตรกรเนี่ย ถูกเอาเปรียบเรื่องราคา
อืม
พูดง่ายๆว่าตอนนี้คือยางเนี่ยมันแทบจะไม่ได้อะไรเลยครับ
อืม
ขาดทุนแล้วก็เป็นหนี้ธกสนะครับคือเป็นหนี้นายทุนนะครับ อยากถามครูว่ามีทางไหนบ้างที่เกษตรกร ควรจะออกแบบการทำเกษตรใหม่แล้วก็ เพื่อที่จะปลดแอกตัวเองจากตรงนั้นนะครับแล้วควรจะทำยังไงให้มีอิสระมากขึ้นกว่าตอนนี้
อืม
<laughs> คืออันนี้คือตัวเราเองด้วยที่ทำสวนยางนะ
จริงแล้วการที่เราปลูกพืชชนิดเดียว เพื่อขาย หรือการวิ่งตามราคาเนี่ย อะไรราคาดีเราก็จะ ไปปลูกอันนั้น
อืม
อันนี้มันก็ผิดตั้งแต่แรกแล้วฉะนั้น การที่เกษตรกรจะอยู่ได้ ก็จำเป็นต้องเปลี่ยนวิธีทำเกษตรใหม่ โดยการที่ ไม่ปลูกพืชชนิดเดียว เราจะต้องปลูกให้มันหลายๆอย่าง ปลูกให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เน้นก็คือปลูกเพื่อกินก่อน เหลือกินค่อยขาย
อืม
โดยวิธีนี้ก็จะทำให้ เราอยู่ได้จริงๆ ซึ่งการปลูกเพื่อขายเนี่ย มันก็ทำให้เราลงทุนสูง เราจะลงทุนเยอะมาก แต่ว่าเวลาขายนี่ราคามันจะถูกลง หรือเราวิ่งตามราคาเงี้ย ใครบอกว่าอะไรราคาดีเราก็ไปปลูกอันนั้น
ใช่จะหันถูกๆกัน
แต่พอหลายๆคนปลูกด้วยกันปุ๊บราคามันก็จะลดลง ซึ่งเป็น บทเรียนที่ ผมคิดว่าเราต้องเรียน เพราะว่ามันผ่านมาหลายรอบแล้ว เกษตรกรเราไม่เอาประวัติศาสตร์มาใช้ในการแก้ปัญหาชีวิต เขาบอกว่ายางราคาดีก็ทุกคนก็ปลูกยาง พอเขาบอกว่าทุเรียนราคาดีทุกคนก็จะปลูกทุเรียน นี่คือ สิ่งที่ ทำให้เห็นว่าเราไม่ได้ทำเพื่อตัวเองแต่เราทำเพื่อคนอื่น
อืม
ทำเพื่อตลาดทำเพื่อคนที่เขามีเงินเยอะแล้วให้เขาได้ทำเงินมากขึ้น อันนี้ก็ เป็น สิ่งหนึ่งที่ต้องเข้าใจก่อนที่จะทำเกษตรฉะนั้นถ้าเราเข้าใจอันนี้เราก็จะไม่ปลูกแบบนั้นแล้ว โดยการที่หันมาปลูกอะไรหลายๆอย่าง ที่เราชอบกินก่อนปลูกของที่เราชอบกิน
อืม
อะไรเหลือปุ๊บ เราค่อยเอาไปแจกเพื่อนบ้าน เหลือจากแจกปุ๊บค่อยเอามา ขายหรือเอาไปแปรรูปแปรอะไรต่างๆแล้วก็ค่อยขายก็ได้โดยวิธีนี้ยังไงมันก็อยู่ได้ เพราะว่าถ้าเราปลูกแบบนี้เราจะไม่ค่อยได้ลงทุนเราลงทุนน้อยมาก
ใช่ใช่
แต่ว่า ผลที่ได้เนี่ยมันจะได้หลากหลายได้หลายชนิดทีนี้ถ้าขายเนี่ย ถ้าขายตามตลาดปกติก็จะขายยากเพราะว่าตลาดปกติเขาต้องการเยอะๆขนส่งง่ายจัดการง่าย
อ่า อ่า สวย
สวย
<laughs>
แต่ว่าถ้าตลาดแบบเนี้ยก็คือขายกันเอง ขายออนไลน์ก็ได้หรือขายในชุมชนก็ได้เพราะว่าเรามีหลายอย่างดังนั้นมันจึงทำให้เราขายได้ง่าย
ใช่
ฉะนั้นคนเวลาปลูกแบบนี้คนก็จะกังวลเรื่องตลาดว่าปลูกแล้วขายที่ไหน
อืมใช่
แต่จริงๆแล้วถ้าเราปลูกหลายๆอย่างเนี่ย ที่ไหนมีคนที่นั่นคือตลาด ที่ไหนมีคนที่นั่นคือตลาดเพราะว่าคนอยากกินอะไรที่แตกต่างหลากหลายแต่ว่ามันไม่มีขายในตลาด ทีนี้เพราะคนไม่ปลูกนี่เองฉะนั้นถ้าเรา มา ทำเกษตรในแนวเนี้ย ยังไงก็อยู่ได้ ไม่อยากมีเงินก็ได้มีเงิน
ใช่
ไม่อยากจะ มีของเยอะแยะเราก็จะมีของกินเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ใช่ใช่
อันนี้คือสิ่งที่ เราควรทำในวันนี้ครับ
อืม เป็นทางออกของนะพิจารณาเป็นทางออกของเกษตรกรเลยครับ
มัน ทางออกของเกษตรกรในวันนี้ก็คือการกลับมาทำเพื่อตัวเอง
อ่าถูกต้องเลย
ทำเพื่อตัวเองก็คือคิดถึงว่าเราอยากกินอะไรเราอยากใช้อะไรให้ปลูกสิ่งนั้นก่อนเป็นอันดับแรก
อ่า
ทีเนี้ยเหลือกินเหลือใช้เนี่ย ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
อืม
เงินจะต้องมาทีหลังเสมอ
ไม่ใช่ว่า
เกษตรกรจึงจะอยู่ได้
ไม่ใช่ว่าเอาเริ่มต้นจากการแบบไปขายก่อนนะ
ใช่ ถ้าถามว่าปลูกแล้วขายที่ไหนถ้าใครถามคำถามนี้ก็คือรู้เลยว่าคนนี้จะต้องเป็นหนี้แล้ว
<laughs> ใช่ใช่
ถ้าคิดถึงว่าตลาดอยู่ที่ไหนก่อนเนี่ย ตลาดต้องมาหลังสุดเสมอ
เออ
ฉะนั้นเราต้องตัวเราเองต้องมาก่อนเสมอ
ต้องคิดถึงเราก่อนนะ
ต้องคิดถึงตัวเราก่อนเสมอฉะนั้นถ้าเรามีอยู่มีกินแล้วเนี่ย
ใช่ใช่
มันไม่ได้เป็นปัญหาเราไม่อยากขายก็ไม่ขายก็ได้เพราะเราไม่ได้เดือดร้อนใช่ไหมแต่ถ้าเราอยากได้เงินเราก็ขายขายไม่ต้องขายไกลเพราะว่าของที่เรามีมันหลายอย่างอย่างละเล็กละน้อยอย่างมีผลไม้สัก20อย่างอย่างเงี้ย
อ่า อ่า ใช่ ใช่
เนี่ยอย่างละเล็กละน้อยเอาไปขายที่ไหนก็ขายได้หมดเลย แต่ว่าถ้ามี
หนังข้างก่อน
ทุเรียนอย่างเดียวเนี่ยโอ้อันนี้หนักเลยเพราะว่าเอาไปขายในหมู่บ้านก็ไม่ได้
หนังข้าง ครับ
แต่ถ้าเรามีเป็น20อย่างขึ้นไปเนี่ยขายที่ไหนก็ได้ไม่มีปัญหาเลย ยิ่งถ้าคนรู้ว่าเราปลูกโดยที่ไม่ใช้เคมีเลยเนี่ย
เดี๋ยวก่อน
ตลาด ไม่ได้เป็นเรื่องยากเลย คนมาซื้อที่สวนได้เองด้วย ฉะนั้น มันจึงเป็นวิธีคิดที่เราจะต้องทำความเข้าใจแล้วก็เปลี่ยนวิธีคิดของเราใหม่ ในการทำการเกษตรไม่งั้นอยู่ไม่ได้ ไม่งั้นเราก็จะทำงานหนักเพื่อให้คนอื่นรวยทำงานหนักเพื่อให้คนอื่นรวยเสมอ
ใช่ใช่ ขน
นี่คือทางออก
ไปขนไปขนไป
ใช่ คนอื่นเขาก็รวยขึ้นรวยขึ้นเราก็จะมีแต่หนี้มากขึ้นมากขึ้นนั่นเอง
<laughs> ใช่ใช่
เห็นไหมคะ
คือตอนนี้
เรื่องนางบนนี่
จากที่ว่าแถวบ้านหรือว่าจากการเดินทางต่างๆนะพี่จน เห็นว่าคนหันมาแบบออกแบบพื้นที่กันมากขึ้นแล้วก็หันมาสนใจการทำโคกหนองนาเนี่ยครับ
อืม
อ่า พี่โจนมองว่าไอ้โคกหนองนาเนี่ยมันตอบโจทย์หรือว่ามัน ในอนาคตมันจะส่งผลดีกับตัวเราไหมครับ
การออกแบบโคกหนองนาคือการออกแบบที่ทำให้เกิดความมั่นคง ทางทรัพยากร
ครับ
ทำให้เกิดความยั่งยืน และเป็นการออกแบบที่ทำให้เกษตรกรทำงานน้อยลงน้อยลงน้อยลงแต่ผลผลิตมากขึ้นมากขึ้น เพราะว่าเกษตรกรเนี่ยมันเป็นงานที่หนักถ้าเกษตรแบบทั่วๆไป
ครับ ครับ
ในขณะที่อายุเราก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเราแต่ยังทำงานหนักอยู่เหมือนเดิมเนี่ยมันไม่ไหว
ใช่
ฉะนั้นถ้าเรามาออกแบบพื้นที่ใหม่
ครับ
โดยการที่เราต้องคิดถึงการเก็บน้ำเป็นอันดับแรก เพราะเกษตรกรเนี่ยจะต้องมีน้ำถึงจะทำเกษตรได้ ถ้าไม่มีน้ำมันก็จบ ฉะนั้นถ้าเรามาออกแบบทำยังไงก็ได้ให้เรามีน้ำเป็นของตัวเอง
มีน้
ให้ได้มากที่สุด หลังจากนั้นก็มาออกแบบการปลูกอะไรที่มันหลากหลาย
ำครับ
โดยเฉพาะต้นไม้ใหญ่ไม่ใช่พืชเชิงเดี่ยวไม่ใช่พืชไร่อย่างเดียว
ครับ
ทีเนี้ยต้นไม้ใหญ่ไม้ผลทั้งหลายหรือต้นไม้ทั่วๆไปเนี่ย เวลาปลูกไปแล้วเราไม่ต้องดูแลมันเพราะว่ามันดูแลตัวมันเอง
ครับ
ยิ่งนานไปมันยิ่งแข็งขึ้นยิ่งดูแลตัวเองได้มากขึ้นมากขึ้น ดังนั้นเวลาเรามาออกแบบ ปลูกพืชที่มีอายุยืนเนี่ย เราจึงทำงานเฉพาะ3ปีแรกเท่านั้นเอง
ใช่ใช่
ไหมคะ
3-4 ปีแรกเราดูแลมันแต่หลังจากนั้นปุ๊บมันดูแลตัวมันเองแล้วมันก็จะดูแลเราด้วย
ใช่ใช่
ฉะนั้นการออกแบบแบบเนี้ย มันจึงทำให้คนเนี่ยมองเห็นว่าเราจะได้พักผ่อน
อืม
ทำให้เรามองเห็นว่า เราก็จะเกษียณเมื่อไหร่
ใช่ใช่
ใช่ไหมเกษตรกรต้องมีวันเกษียณ
ไม่ใช่ทำจนตายนะพี่โจนะ
ใช่ ไม่ใช่ทำจนตายเวลาเกษียณแล้วก็ไม่ใช่ว่าเราจะต้องอับจนอดอยากขาดแคลน เกษียณแล้วเราก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นใช่ไหมเพราะต้นไม้เราใหญ่ขึ้นผลไม้เราโตขึ้นเนี่ยผลผลิตมันสูงขึ้นรายได้เราก็จะพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นในตอนที่เราอายุมากขึ้น
<laughs> ครับ
ฉะนั้นการออกแบบแบบนี้มันจึงทำให้คนที่ เหนื่อยล้าในการแข่งขันในการหาเงินหาทองในชีวิตปกติเนี่ย เริ่มมองเห็นว่า ถ้ามาในแนวทางนี้ เราเห็นช่องว่างเห็นช่องทางที่เราจะผ่อนคลายมากขึ้นเบามากขึ้นสบายมากขึ้น
แล้วมันน่าจะอยู่ได้นะ
ใช่มันก็น่าจะอยู่ได้ แล้วหลายๆคนก็เริ่มทำให้เห็นเป็นผลประจักษ์ขึ้นมา
ครับ
มากขึ้นมากขึ้นแต่ก่อนคนจะคิดว่าไอ้พวกโลกสวยใช่ไหม พวกโลกสวยพวกฝันไม่เป็นจริงแต่วันเนี้ยพอเริ่มมีหลายๆคนเริ่มทำให้เป็นรูปธรรม
<laughs> ครับ
มากขึ้นมากขึ้น คนก็เริ่มหันเข้ามามากขึ้น
ใช่ใช่
นี่คือเหตุผลที่ทำให้คนรุ่นใหม่จำนวนมากต้องกลับมาคิดถึงการออกแบบคิดถึงระบบโคกหนองนา ซึ่งคนที่ไม่เคยทำคนที่ไม่มีประสบการณ์ทางการเกษตรเลยก็จะมองว่าโคกหนองนามันเป็นแค่วาทกรรมมันเป็นแค่การโฆษณาชวนเชื่อ
อ่าอ่า ใช่ใช่
เป็นแค่โปรเจกต์ที่ หน่วยงานต่างๆเอามาเป็นเครื่องมือในการแสวงหาทุน
ครับ
มันก็เป็นอย่างนั้นจริงนะถ้าไม่ทำ
ใช่ใช่
แต่ถ้าเรานำมาทำปุ๊บมันเป็นคนละเรื่องเลย
เนี่ย มันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่เพราะว่าวันนี้เราเห็นว่าหลายๆคนที่เอามาทำจริงปุ๊บ อายุยังไม่ถึง50เลยวันนี้ เขามาทำตอน30ตอน40 50เนี่ย 3-4 ปีเท่านั้นเองเขาก็เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงเริ่มเห็นชีวิตของเขาเนี่ยผ่อนคลายมากขึ้นเบาสบายมากขึ้นอันเนี้ยคือสิ่งที่เป็นรูปธรรมที่ทำให้หลายๆคนต้อง
อืม
หันกลับมามอง
ครับ
แล้วก็มาเริ่มคิดใหม่ว่า มันน่าจะเบาขึ้นนะชีวิตเรา
อืม
เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีอาหารอยู่ในมือมีน้ำอยู่ในมือมีที่ดินที่ดีมีต้นไม้มีพืชพันธุ์ธัญญาหารที่หลากหลายเนี่ย เราก็จะกลัวน้อยลงน้อยลงน้อยลง เนี่ยคือสิ่งที่ผมเห็นว่าหลายๆคน ทำงานแทบล้มแทบตายก็เพื่อจะหาสิ่งเหล่านี้แหละมาเลี้ยงชีวิตใช่ไหม
ใช่ ใช่
แต่ในเมื่อเรารู้ว่าเราสามารถทำมันได้ง่ายๆขนาดเนี้ยแล้วเราจะไปทำงานวันละ8 ชั่วโมงเป็นปีๆติดต่อกันเพื่ออะไรกัน
ไปอ้อมทำไมไม่เจอนะ
ใช่ใช่
<laughs> อ้อมไปตั้งไกล
นี่คือสิ่งที่ ทำให้คนรุ่นใหม่จำนวนไม่น้อยทีเดียวที่หันกลับมาเรียนรู้เรื่องนี้มากขึ้นหันกลับมาทำมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีคนที่ผิดพลาดล้มเหลวไม่ใช่น้อย
ครับ
เพราะว่า ความสามารถความพยายามและความตั้งใจของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันใช่ครับ
ฉะนั้นเวลามาเรียนปุ๊บ หลายๆคนก็ไปทำหยอกๆแยกๆทำนิดหน่อยโอ้มันไม่ได้หรอกเลิก
เหนื่อย
แล้วก็เสียเงินไป
เหนื่อย
เหนื่อยก็บอกว่ามันไม่เป็นจริงมันเป็นไปไม่ได้
ใช่ใช่
เพราะทำมาแล้ว
อ่าอ่า
เนี่ยอันนี้ก็คือสิ่งที่หลายๆคน
ผมก็เป็นตอนเริ่มสักปีกว่าๆไปจนแบบมันท้อมากเลยช่วงนั้นมันเหนื่อย
มักจะ ใช่ เนี่ย แต่คนที่เขาทำจริงเนี่ยแค่3 ปีผ่านไปปุ๊บมันเป็นคนละเรื่องเลยอ่ะ
ใช่
ฉะนั้น มันก็ต้อง มีคนล้มเหลวมีคนสำเร็จ เหมือนคนที่ไปเรียนบริหารธุรกิจเนี่ย ไปเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ย ไปเรียน100 คนคนที่ประสบผลสำเร็จมีถึง10 คนไหม
อืมใช่ใช่
ใช่ไหมคนที่ล้มเหลวมันเยอะมาก
มากกว่า
มากกว่าเยอะเลยอ่ะคนที่จบบริหารธุรกิจจบการ เงินการธนาคารอะไรต่างๆมามันมีกี่คนที่ได้เป็นเจ้าของธนาคารเนี่ย
ใช่ใช่
ใช่ไหม มีกี่คนที่ร่ำรวยขึ้นมา ถ้าเทียบเปอร์เซ็นต์กันแล้วมันไม่ได้มากเลย
ไม่ถึง
ที่เหลือก็คือแรงงานราคาถูกทั้งหมดใช่ไหมอันตอนนี้เราไม่ว่ากันเพราะว่าเราลงทุนกับมันไปเยอะ เราก็เลยรู้สึกแย่ที่จะไปคิดด้านนั้นแต่พอมาทำโคกหนองนามาทำเกษตรนิดๆหน่อยๆแล้วเราล้มเหลวปุ๊บมันง่ายมากที่จะมาวิพากษ์วิจารณ์ว่ามันไม่จริงมันเป็นไปไม่ได้
อ่า
เนี่ยแต่ว่าเราไม่ได้มองคนที่เขาทำได้
อ่า ใช่
ฉะนั้นเรื่องนี้มันจึงเป็นเรื่องของปัจเจกเรื่องของแต่ละคนว่าใครทำจริงใครพยายามจริงใครทำอย่างเข้าใจ
เออ
หรือทำเพื่อให้ได้ทำเฉยๆ
เออใช่
อันนี้มันเป็นสิ่งสำคัญฉะนั้น ก็ต้องคิดดูว่าเราชอบจริงหรือเปล่าที่มาทำหรือเป็นเพราะกระแสเฉยๆ
ใช่ เออ
ถ้าเป็นเพราะกระแสเราก็ทำปี2 ปีปุ๊บเราก็ทิ้งล้าง แต่ถ้าเราทำเพราะชอบจริงเนี่ย มันก็จะเติบโตงดงามขึ้นเรื่อยๆ ฉะนั้น คำว่า โคกหนองนา หรือการมาใช้ชีวิตแบบพึ่งตนเองเนี่ย มันจึงเป็นอะไรที่เป็นเรื่องของปัจเจกเรื่องของแต่ละคนจริงๆไม่ใช่ว่าใครมาทำแล้วจะประสบผลสำเร็จทุกคนอันนี้ต้องเข้าใจกันคนที่ชอบจริงๆก็จะเรียนรู้ไปทดลองไปฝึกไปฝนจนเข้าใจแจ่มแจ้งแล้วค่อยมาทำคนเหล่านี้ไม่ค่อยพลาด
ใช่ใช่
ทำได้ แต่คนส่วนมากก็คือ เอาเงินมาทุ่มเอาเงินมาทุ่มเอาเงินมาทุ่ม
ไม่เกิดความเข้าใจพี่ชนนะ
ไม่เข้าใจอะไรเลยแต่ว่าอยากจะจ่ายเงินแล้วให้มันได้เลย เหมือนซื้อของอย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยใช่ไหมแต่ทีนี้พอทำไม่ได้ปุ๊บเราก็บอกว่ามันไม่จริงใช้ไม่ได้หรอก
<laughs> ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดาย
แต่
ที่หลายๆคนก็อยู่ในภาวะอย่างนี้ก็น่าเสียดายอยู่
แต่วันนั้นผมดูทีวีนะพี่โจนมันมี แบบเป็นบ้านจัดสรรเลยครับ
อืม
แล้วก็ออกแบบมีคอกไก่มีสวนมีบ่อปลามีอะไรให้เรียบร้อย
อืม อืม
ที่จังหวัดอยุธยานะครับ
อ่า
ไอ มีทั้งหมด19หลังเขาทำหลังละ3
อ่า
ไร่3 ไร่3 ไร่
อ่า
แล้วก็ขายหลังละ รู้สึก3 ล้านกว่าบาทครับ
อืมอืม
ถ้าจำไม่ผิดน้องเขาเป็นคนหนุ่มที่มาทำโครงการนี้นะ
อืม อืม อืม
ผมนั่งดูแล้วคือมันดูแล้วมันคือเหมือนว่าเวลาเราไปซื้อบ้านเหมือนเราซื้อในเมืองใช่ไหมครับมันจะมีแต่กำแพงกำแพงกั้นไว้แต่อันนี้คือข้างบ้านเป็นนาเป็นบ่อ
อ่าอ่าอ่า อืม
อะไรเนี่ย
อืม
ไอเดียดีดีมาก
อืมอืม
<laughs> สวย
ใช่ก็ดีที่มีคนจินตนาการมีคนสร้างอะไรใหม่ๆขึ้นมาเป็นทางเลือก
อ่า
ฉะนั้นก็มันทำให้คนที่อยากได้แต่ว่าไม่มีแรงทำก็ได้ทำ
ครับ
ก็ได้อยู่ในบรรยากาศแบบนั้น
อ่า
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีอืม
ครับ